ตาหวัดดีค่ะ
เออ
เห็นตาโทรมานนทิยาก็เลยโทรกลับค่ะ
แม่น
ตาฝันแล้วบ่ค่ะ เพิ่นมาเข้าฝันอีกแล้วบ่
เออฝันแล้ว
เพิ่นมาว่าจั่งใดค่ะตา
เพิ่นว่าสามบ่หนี
อ๋อสามยังอยู่
เออ
เลขสามยังอยู่
สามยังอยู่
เพิ่นบอกว่าเลขงวดนี้เลขสามจะอยู่บนหรืออยู่ล่างตา
ล่าง
อ๋ออยู่ล่าง
เออ
เพิ่นบอกเลขสองโตสามโตบ่
บอกบอกเขาก็จัดไว้แล้ว
บ่ค่ะ
อืมมันมันหลายตัวเนาะมันนี่ ฮัลโหล
อ๋อค่ะ
อันเฮ็ดแล้วไป
แล้วเหรอค่ะตา
นี่
ผีเพิ่นมาบอกตัวใดแน่
เอาเอาแค่นี้ก่อน
สะ ฮะ
เอาเอาสามสี่
สามสี่
เออสามห้า
สามห้า
ตัวตัวนี้
สามสี่สามห้า
เออ
บอกแค่นี้เป็นล่างมันบ่ค่ะตา
เป็นไงคุณว่า
เพิ่นเน้นตัวใดสามสี่สามห้า
นี่เออ สามต้นสี่สี่สาม
ให้เขียนกลับนำบ่ตา เขียนสามสี่สี่สามมันบ่
บ่กลับเด้
เอาที่แรกตาบอกให้นนทิยาว่าสามสี่สามห้า
ไว้ตีไว้เฟ้อเฟือ
ค่ะ
เออคอยดีใจหลายคอยเห็นเจ้าโทรมา
ค่ะแล้วเลขสามตัวมีบ่
มีมีเดียวเดียวอัน สี่สาม ห้าสามเด้อ
อ้าว
อืม บ่กลับดอกคนว่า
สี่ สี่สาม ห้าสาม
อืมแต่ว่าเฮาก็กลับเอา
อ้าวบ่ต้องกลับดอกนนทิยาเขียนกลับให้แล้วสามสี่สามห้าสี่สามห้าสาม
เอาบัดนี้ เอาเอาเอาสองตัว บนก่อน สองตัวบนล่างก่อน
เลขฝันมีสี่สามสามสี่สามห้าห้าสามมีส่ำนี้แม่นบ่ตา
แม่นแม่นไม่ใช่เลย
ต่อไปเลขสูตรแม่นบ่ค่ะ
เอาเลขสูตรไปนี่ เก้าสามโอ้เก้าสี่โอ้เก้าห้าโอ้เก้าหกโอ้ย ปากเป็นไง
ตาตั้งสติดีๆค่ะตา
เออ
ใจเย็นๆค่ะ เอาโตได้แท้โตได้แท้
เป็น เก้า หก
เก้าหก
เก้าแปด
เก้าแปด
อันนี้กลับเอาเนาะ เราเราจะเราจะมันสิกลับเนาะ
เก้าหกเก้าแปด
เออ
แล้วเลข
มัน
เลขสามตัวมีบ่
นี่อยู่ หนึ่ง เก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่ง แปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
เออ มานี่ เอาสุดนี้ก่อน หนึ่ง เก้าหก
หนึ่งเก้าหก
เก้า หกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
เก้า หนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
เมียอืม โอ้ยเงินกระดูกไปแห้งอยู่ เงินกับมือแม่เงินโทรศัพท์ ยันยันโทรบ่ได้
สรุปว่าตาย เลขสูตรนี่มีสองโตมีเก้าหกเก้าแปดเลขสามโตมีหนึ่งเก้าแปด
เออ
หนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าหก เก้าหกหนึ่งเก้าหนึ่งหก เน้นตัวได้ค่ะตา
เน้น หนึ่ง เก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
เงิน แล้วก็ เป็นเก้า หกหนึ่ง นี่ซุ้มนี่นะ สามตัวนี่นะ บ่รอดจากตัวนี่
เก้าหกหนึ่ง หนึ่ง
แม่น
เก้าหกหนึ่งหนึ่งเก้าหกกันบ่ตา
แม่น จะเฮ็ดแล้วไป
แล้วล่ะค่ะ สรุปว่าสรุปว่าเลขฝัน
มี
ภูมิเพิ่นมาเข้าฝันนี่ เพิ่นบอกว่าสามยังอยู่สามยังอยู่ลาง
แปด
จับคู่ให้มีสามสี่สี่สามสามห้าห้าสามมีซ้ำนี่สำหรับเลขสูตรตานั้นเลขสองโตมีเก้าหกกับเก้าแปด เลขสามโตมีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าหกหนึ่งเก้าหนึ่งหกตรงกันปะค่ะตา
เออ แม่นมีมีสามอย่างบ่
ค่ะอ้าวขอบคุณตาหลายๆที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของคุณตานะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มัน ให้มันหมานได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอาเอาเอาเลข ดับบ่
เลขดับบ่เอาค่ะตา <laughs> หนูเสียเส้นน้ำเลขดับนี่ละ
อืม
งวดว่าหันผู้ได้ว่าเลขดับ หกกับสามบ่มาลางมันกอดกันมาเลย
ไปลงเบิ่งดูไปลงเบิ่งดูของข่อย ครับ
ดับตัวใดตา
เจ็ด กับสอง
ดับ ดับเจ็ดกับสอง
แม่น บกขันซื้อใส่บ่ถือเลย
วันนี้ดับเจ็ดกับสองมันบ่ค่ะ
แม่น
ดับบนหรือดับล่าง
ดับทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อดับบนล่าง
เออ
อ้าวขอบคุณตาหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซีสวัสดีแนวทางของคุณตานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อืม อืม
ค่ะพอเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินนะนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับตาพงนะคะคุณตาพงมีทั้งเลขดับมีทั้งเลขสูตรมีทั้งเลขฝันนะคะ เลขดับนะมันบอกว่าดับ ล่างบนดับเจ็ดกับสองนะคะบ่มานะคะ เขาก็มาลุ้นนำกันว่าจะมาหรือบ่มานะคะ เอ่อเลขฝันนี่ฝันว่า เอ่อผู้มาบอกนะคะพี่ผู้มาบอกนี่บอกว่าเลขสามยังอยู่ยังอยู่ล่างเพิ่นก็ให้สามสี่สี่สามสามห้าห้าสามนะคะสำหรับเลขสูตรคุณตาก็ให้เก้าหกเก้าแปดนะคะเก้าแปดเป็นตัวเน้นนะคะเลขสามตัวมีหนึ่งเก้าแปดมีหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าหก เก้าหกหนึ่ง เก้าหนึ่งหกนะคะเน้นที่ หนึ่งเก้าแปดกับหนึ่งเก้าหกเก้าหกหนึ่งนะคะเลขดับดับไม่มาบนล่างนะคะ บนล่างบ่มาเลยมีเจ็ดกับสองนะคะเลขดับไม่มาทั้งบนทั้งล่างนะคะก็มาพิจารณาซอยกันว่า จะจริงหรือไม่จริงจะใช่หรือไม่ใช่นะคะนนทิยากับบลูนะคะเป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะแต่ว่าในคลิปนี้เป็นแนวทางของคุณตาพงนะคะ นะคะผีบ้านเขาฝันบอกว่าสามยังอยู่อยู่ล่างนะคะจะอยู่หรือบ่อยู่เฮามาพิสูจน์นำกันนะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของคุณตาพงนะคะ